เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยบายชีสไตล์ประจำวันที่ 19 สิงหาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้หาได้ยังไง7ช่องทางถ่ายทอดสดทีมชาติไทยปะทะทีมชาติเวียดนามในครั้งนี้นะโดยกันนี้เวลา 16:30 น.ถ่ายทอดสดทางช่องททบ 5 AIS Play BG Sport True Vision Now เพจ FA Thailand YouTube ช้างศึกไทยวูแมนฟุตบอลในครั้งนี้ซึ่งการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน 2025 หรือว่าอาเซียนฟุตบอล FSIG เซนเดตี้คัพ 2025 ณ เมืองไฮฟองประเทศเวียดนามระหว่างวันที่ 6 ถึง 19 สิงหาคมการแข่งขันรอบชิงอันดับที่ 3 ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนามที่เป็นเจ้าภาพในวันที่ 19 สิงหาคมเวลา 10:30 น.ณ สนามรัฐไซสเตเดียมประเทศเวียดนามถ่ายทอดสดทางช่องททบ 5 HD AIS Play BG Sport True Vision Now เพจ FA Thailand YouTube ช้างศึกไทยวูเมนฟุตบอลในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยในช่วงของ เย็นวันนี้กันด้วยนะครับว่าสกอร์จะเท่าไหร่กันแน่นะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงปริญญาภัทรเปิดเผยความพร้อมบอลหญิงไทยก่อนจะดวลกับเวียดนามในช่วงเย็นวันนี้ ซึ่งงานนี้ปริญญาภัทร มูดงกองกลางฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยก่อนจะลงฝึกซ้อมมื้อสุดท้ายเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะลงแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน 2025 รอบชิงอันดับที่ 3 พบกับเวียดนามเจ้าภาพในเย็นวันพรุ่งนี้ซึ่งทัพชบาแก้วเจอกับเวียดนามมาแล้ว 1 นัดรายการนี้แพ้ไปแล้ว 0-1 ในเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มสาย A ก่อนจะกลับมาเจอกันอีกครั้งในเกมชิงอันดับที่ 3 โดยเจ้ายิมกองกลางจากสโมสรฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรีได้เปิดเผยในครั้งนี้บอกว่าหลังจบเกมที่แล้วเราเองได้มีการฟื้นฟูร่างกายมีการศึกษาเกมคู่แข่งพูดคุยกันก่อนจะลงเล่นในเกมต่อไปเกมที่ผ่านมาก็เสียใจนะคะที่เราเองนั้นไม่ได้เข้าไปชิงชนะเลิศตามเป้าหมายที่เรานั้นวางเอาไว้แต่ทุกคนก็กลับมาโฟกัสทำหน้าที่ของตนเองได้ดีในแมตช์กับเวียดนามในวันพรุ่งนี้นะคะเกมกับเวียดนามเองนั้นเกมนี้เป็นเกมที่2หนูคิดว่าจะเป็นเกมที่สนุกอีกหนึ่งเกมแน่นอนเรายังคงจะเป็นคู่ต่อสู้ก็เคยเห็นข้อผิดพลาดของการและกันมาแล้วเราจะมาแก้เกมในวันพรุ่งนี้เป้าหมายของเราจะทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่คิดว่าจะเป็นวันที่ดีของเราอย่างแน่นอนนะคะฝากแฟนๆช่วยเชียร์ส่งกำลังใจกับทางทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะน้องยิมก็ได้กล่าวปิดท้าย สำหรับทางด้านของทางฝั่งนะผมเป้าหมายโปรแกรมนัดต่อไปของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเวียดนามในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน 2025 รอบชิงอันดับที่ 3 ในวันอังคารที่ 19 สิงหาคมนี้เวลา 16:30 น.ณ สนามรัฐไทยสเตเดียมประเทศเวียดนามถ่ายทอดสดทางช่องทบ5 HD AIS Play BG Sport True Vision Now เพจ FA Thailand ไทย Women Football และก็ YouTube ช้างศึกในครั้งนี้นะก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงชบาแก้ว U16 ปีลัดฟ้าสู่ประเทศอินโดนีเซียสู้ศึก U16 ปีชิงแชมป์อาเซียนในครั้งนี้ โดยโค้ชบิ้มธิดารัตน์วิวาสุขุนะฮะนำทัพฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยบินลัดฟ้าสู่ประเทศอินโดนีเซียลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนในวันนี้ ซึ่งงานนี้เวลา 18 นาฬิกา ณ ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีรวมตัวกันเพื่อเตรียมออกเดินทางไปยังที่เมืองสุราการาตาประเทศอินโดนีเซียเพื่อทำการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีหรือว่า 2025 อาเซียน U16 ปี Women Championship ระหว่างวันที่ 18 ถึง 29 สิงหาคมสำหรับฟุตบอลหญิงไทย U16 ปีชุดนี้นำทัพมาโดยโค้ชมิมธิดารัตน์วิวาสุขุหัวหน้าผู้ฝึกสอนพร้อมด้วยสตาฟโค้ชและก็นักกีฬาทั้งสิ้น 23 รายก่อนการเดินทางโค้ชมิมได้กล่าวบอกว่าที่ผ่านมาเราก็ทำงานกันอย่างหนักและก็ทำได้ดีตลอด 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาตอนนี้ก็พร้อมเต็มร้อยทั้งตัวน้องๆที่ทำได้ดีในทุกการซ้อมและก็ไม่มีใครมีปัญหาอาการบาดเจ็บแต่อาจจะมีวิงเวียนที่เจ็บมาจากการสโมสรเล็กน้อยแต่ตอนนี้ก็น่าจะพร้อมแล้วทุกการทำงานของทีมชาติไทยหญิง U17 ปีชุดนี้เราก็อยากจะเป็นแชมป์สุดท้ายแล้วอยากจะไปฟุตบอลเยาวชนโลกหญิง U17 ปีอยากจะให้แฟนบอลทุกคนเป็นกำลังใจให้กับน้องๆชุดนี้กันด้วยน้องจะทำหน้าที่ของตนเองในครั้งนี้ให้ได้ดีที่สุดและก็นำแชมป์กลับมาเป็นของคนไทยในครั้งนี้ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีชบาแก้ว U16 ปีอยู่กรุ๊ป 4 ร่วมกับสิงคโปร์และก็ออสเตรเลียโดยโปรแกรมการแข่งขันจะมีดังต่อไปนี้ออสเตรเลียพบกับไทยในวันที่ 21 สิงหาคมเวลา 15:30 น.ณ ศรีเวดารีสเตเดียมไทยพบสิงคโปร์ในวันที่ 25 สิงหาคมเวลา 19:30 น.ณ ศรีเวดารีสเตเดียมในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ 9 อันดับลีกอาเซียนมูลค่าทางการตลาดสูงที่สุดในช่วงซีซั่น 2025 โดยเว็บไซต์ Transfer Market ประมูลมูลค่าทางตลาดลีกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนในฤดูกาล 2025 ล่าสุดในวันที่ 18 สิงหาคมในครั้งนี้ โดยไทยลีกยังคงเป็นเบอร์หนึ่งของลีกอาเซียนต่อไป ส่วนวีลีกเวียดนามแซงมาเลเซียซุปเปอร์ลีกขึ้นมารั้งอันดับที่ 3 หลังมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น 10.81 ล้านยูโรในฤดูกาล 2025 ในขณะที่เมียนมาเนชั่นแนลลีกมีมูลค่าเพิ่มขึ้นถึง 12.75 ล้านยูโร เป็นการเติบโตสูงที่สุดเมื่อเทียบกับฤดูกาลที่แล้ว โดย 9 อันดับลีกอาเซียนมูลค่าทางการตลาดสูงที่สุดในฤดูกาล 2025 อัปเดตในวันที่ 18 สิงหาคม 1 นะฮะ เป็นไทยลีก 1 จำนวน 16 ทีม มูลค่า 76.84 ล้านยูโร เพิ่มขึ้น 1.36 ล้านยูโร จากเดือนธันวาคม 2024 2 เป็นอินโดนีเซียซุปเปอร์ลีกจำนวน 18 ทีม มูลค่า 71.54 ล้านยูโร เพิ่มขึ้นเป็น 4.20 ล้านยูโร จากเดือนธันวาคมปี 2024 3 วีลีกเวียดนามจำนวน 14 ทีม มูลค่ารวมแล้ว 53.74 ล้านยูโร เพิ่มขึ้น 10.81 ล้านยูโร จากเดือนธันวาคมปี 2024 อันดับ 4 เป็นมาเลเซียซุปเปอร์ลีกจำนวน 13 ทีม มูลค่ารวมแล้ว 51.09 ล้านยูโร ลดลง 2.25 ล้านยูโร จากเดือนธันวาคมปี 2024 อันดับ 5 เป็นสิงคโปร์พรีเมียร์ลีกจำนวน 8 ทีม มูลค่ารวมแล้ว 19.01 ล้านยูโร ลดลง 1.55 ล้านยูโร จากเดือนธันวาคมปี 2024 อันดับ 6 เป็นเมียนมาเนชั่นแนลลีกจำนวน 12 ทีม มูลค่ารวมแล้ว 17.43 ล้านยูโร เพิ่มขึ้น 12.75 ล้านยูโร จากเดือนธันวาคมปี 2024 ต่อมาอันดับ 7 เป็นกัมพูชาลีกจำนวน 11 ทีม มูลค่ารวมแล้ว 15.99 ล้านยูโร เพิ่มขึ้น 1.75 ล้านยูโร จากเดือนธันวาคมปี 2024 ฟิลิปปินส์ลีกจำนวน 11 ทีม มูลค่า 7.93 ล้านยูโร ลดลงมูลค่า 5.15 ล้านยูโร จากเดือนธันวาคมปี 2024 อันดับ 9 จะเป็นลาวลีกวันจำนวน 10 ทีม มูลค่า 5.17 ล้านยูโร เพิ่มขึ้น 2.69 ล้านยูโร จากเดือนธันวาคมปี 2024 ในครั้งนี้ โอ้โห เป็นว่างานนี้นะผมทางไทยลีกนะฮะ มูลค่าทางการตลาดค่อนข้างจะสูง ในครั้งนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็คือว่าเป็นอันดับที่ 1 ในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อารัตยังไงกามาเปิดใจหลังเกมสุดแฮปปี้ ประเดิมชัยในบ้านพาการท่าเรือ อัดอยุธยาไป 3-1 ในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะผมอเล็กซานเดร์การามาสุดปลาบปลื้มใจ การท่าเรือ FC ประเดิมสนามนัดแรกในศึกไทยลีก 1 ซีซั่น 2025 สวยหรู เปิดรังแพทสเตเดียมเชือดทีมน้องใหม่ อยุธยายูไนเต็ดไป 3-1 โดยชื่นชมบรรยากาศบอกว่าสุดยอดพร้อมกับย้ำเป้าหมาย พาทีมในการล่าแชมป์ โดยควันหลงหลังศึกฟุตบอล BYD Series 6 นะฮะหรือว่าไทยลีก 1 ในฤดูกาล 2025 นัดเปิดสนามเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม ณ สนามแพทสเตเดียม สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC ภายใต้การคุมทีมของอเล็กซานเดร์กามา ประเดิมฤดูกาลใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยม หลังจากที่เปิดบ้านเอาชนะทีมน้องใหม่อย่างทางด้านของอยุธยายูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ 3-1 หลังจบเกมกาม่าได้ให้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกต่อการควบคุมทีมในเกมแรกในบ้านบอกว่าวันนี้ผมมีความสุขเป็นอย่างมากที่นี่คือเกมแรกในบ้านของผมกับการท่าเรือตอนคุมทีมอื่นมาเล่นที่นี่ผมชอบบรรยากาศสนามแห่งนี้มากอยู่แล้วพอได้มาอยู่ตรงนี้ฐานะที่เป็นโค้ชของการท่าเรือแล้วได้เจอกับแฟนบอลที่เข้ามา support ทีมมันเป็นอะไรที่วิเศษเป็นอย่างมากต้องขอขอบคุณแฟนบอลทุกๆคนในครั้งนี้จริงๆนะสำหรับภาพรวมของเกมกาม่ามองว่าลูกทีมเริ่มต้นได้ดีและก็เล่นได้ตามแผนได้อย่างยอดเยี่ยมครึ่งแรกเราคุมเกมได้หมดโดยเฉพาะในช่วง 5 นาทีแรกทุกคนก็แสดงถึงความมุ่งมั่นที่จะคว้า 3 แต้มในครั้งนี้ให้จงได้แม้ครึ่งหลังจะมีจังหวะ drop ลงไปบ้างจากการเปลี่ยนตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บแต่โดยรวมแล้วเรายังคงคุมเกมในครั้งนี้เอาไว้ได้และก็ทำตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ในครั้งนี้ได้สำเร็จ และนี่ก็เป็นลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 19 สิงหาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ